ยังบ่ทันได้อ้วนแท้ ลูกกินนมมันเลยจ่อย อู้เสียกนำเฮาเด่น
ว่าคือจังบอกว่าเห็นผมหนาคุ้นๆคือยังคนบ้านเฮาคนจับนี่นะ ฮะ เราก็อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
ก็ล่องไปล่องมานำมื้อนี้ล่ะ
เออว่าแถวนี้มันเขาจับพ่อผมเนี่ยเพิ่งหยอกเพิ่งเงิน แถวนี้ ยังคุ้นๆหน้าว่าคนกูจับอยู่ดิ
ตัวนี้จักเดือนจักปีนะครับพ่อ
ตัวเนี้ย
ครับ
ตัวนี้ก็ ว่ามันจะขึ้นแล้วล่ะ มันขึ้นแค่นึงแล้ว
มันขึ้นเท่านึงแล้วนะครับ
เออมันโค้มน่องมันอยู่
อืมครับ
โค้มน่องมันแล้วมันขึ้นสามเที่ยพุ่นแล้วก็ยังสิเอา
ครับ
ขึ้นแล้วล่ะมันก็สิบ่เป็นนั่น ปีหกหรอก
เสื้อสายก็
ปีห้าปีหกหรอก
มาจากพ่อไทบ้านนี่เนาะควายโบราณ หรือไม่
แล้วค่อยโบราณ
ครับควายโบราณ
ใบทับมันก็มีแล้วเนี่ยโยนน่ะใบทับพอ
ทับอันไหนไปครับ
ใบทับพอก็มี
ทับของ
ทับบักหยังบุละจำก็ได้มีใบอยู่ ใบคล้องนั่นน่ะ
ครับ
อันนี้มันลูกติดคอกเขามา แต่ว่าตัวพ่อมันน่ะเดี๋ยวนี้เขาให้120,000แล้ว
ตัวพ่อนะบ่ครับ
เออ
พ่ออยู่กับอยู่นี่บ่แถว
พ่ออยู่บ้านหลวงหนองโพ
ดงหนองโพ
หนองโพหนองต่อเนี่ย พ่อมัน ลูกคอกกัน
ครับ
หน่อยเราก็ซื้อมา 60,000มา มันเป็นลูกคอกเป็นเถิกเป็นตัวแม่มาแจกกันหลายคนมา
ติดตามชม นะครับ
แกก็ไปซื้อมา
ควายบ้านครับผม อยู่ที่บ้านโพนะครับ
แม่ไปซื้อมาพัฒนาเอาบ่มีจากฟาร์มบอกว่า ออกมาพุทธอยู่ตัวละแสนนึงตัวละแสนบ่มี
บ้านโพ
ก็ไปซื้อมาแบบ30,000 40,000
ครับคอกนี่นะครับ มี3โตนะครับ มี3โตอันนี้เป็นแม่นะครับ
ให้ยา ฉีดหัวอาหาร
แม่ใหญ่นะครับ
ยาบำรุงแล้วก็หัวอาหาร
มีอันนี้ลูกน้อยนะครับ
อันนี้
ลูกตัวน้อย
ซื้อได้เนี่ยแต่ว่าตัวนั้นแม่มันบ่เต็ม
นี่ก็
แม่มันเต็ม
เป็นเอื้อยของตัวนี้นะครับ เอื้อยของตัวเมื่อกี้ ครับผม
ฉีดยา ไอ้ คลายพยาธิแล้วก็ฉีดยาบำรุงแล้วก็ให้กินยา
ท่านได้คุยเรื่องราคานะครับ ราคาก็สิอยู่ว่าง10นี่ว่า ครับ เพราะว่าก็เป็นควายโบราณนะครับ ควายบ้านธรรมดา เดี๋ยวจะไปถาม พ่อนะครับ เพราะว่า เจอเจ้าของนะครับผม
เขาบ่วุดเอาเขาสู้ว่าหาให้กินแน่ ลามแน่เกี่ยวหญ้าแน่เหมือนเลยอ้วน ของพ่อเป็นพ่อนั่น
ครับผม พ่อที่นี่ผมขอสัมภาษณ์ พ่อเด้อ ควาย มันจะมีแม่ใหญ่เนาะ มีแม่ใหญ่แล้วก็มีลูก2ตัวเป็นลูกแม่เบิดนะครับผม เป็นลูกเบิดที่นี่ผมสิถามวิธีการเลี้ยงดูนะครับ ของพ่อ คอกของพ่อนี่ตั้งแต่เช้าตั้งแต่พ่อตื่น นะครับ จนว่าพ่อนอนหมดแล้วครับผม พ่อ มีวิธีการเลี้ยงดูควายจังใดเนี่ยครับ
เมื่อเช้าก็ออกมาลาม นี่แหละ
เช้านี่เช้าบันไดครับพ่อ
เช้าก็ประมาณ8 โมงเช้า
8 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ผมคุยอยู่กับพ่
สอนเวท
อสอนเวท พ่อสอนเวทนะครับ
สอนเวทบ้านโนนแดง
สอนเวทบ้านโนนแดงนะครับผม พ่อเอาออกมา หลังจากนั้น
นั่นก็ลามประมาณจาก3-4 โมง4 โมงก็เขาคอกกินหญ้าเกี่ยวกินเฟื่องกินเฟื่องมีเฟื่องให้เฟื่องมีหญ้าให้หญ้า
3-4 โมง อ๋อ ครับผม ครับ อาบน้ำนอนโค่นบ่ครับช่วงเช้านี่
ก็อาบน้ำเที่ยเดียว อาบน้ำนอนค้นก็อาบน้ำเที่ยเดียว
อาบน้ำ
ยังมือแรงจังจี้ก็ ปล่อยออกมาก็มาลามมาอย่างคือก็เอาคอกกินก็ล่างแล้วก็เอาเขาคอก
ครับ ครับ แล้วช่วงบ่ายบัดนี้ครับ จนฮอดจักโมงนี่ครับออกมา
ลายก็อยู่ในคอกเลย
ให้อยู่ในคอกเลย
พ่อบ่ได้เลี้ยงยาก
<laughs> ครับ
จนเท่าเดี๋ยวนี้แล้วพ่อออกมา
การให้อาหารนี่พ่อให้ตลอด
อาหารพ่อให้
ทั้ง
เศร้าลามแล้วมันว่าเอาออกมาลามมาอย่างปุ๊บประมาณ2
ครับ
ชั่วโมงพ่อเอาเขาแล้วก็ เอาอาหารให้
ครับ
พวกเราหอบพ่อมันกินได้อยู่แล้วก็พักผ่อน
ครับ
ปุ๊บช่วงแรงมากก็ออกมาลามก็เอาอาหารเขาให้ตอนที่พักนอน
ครับช่วงแรกนี่จักโมงครับพ่อ
ช่วงแรงก็ประมาณ6 โมง 6 โมงนี่ละ
ประมาณ 6 โมงนะครับ
6 โมง แต่นี้ก็ 6 โมงแล้วมันคำยากเนาะก็เลย
อ่า ครับ ครับ
มันนั่น
ครับมีส่งโดนมันนั่นเหมือนเนาะพ่อเนาะ
นั่นมืด
ครับผม
แต่ก่อนพ่อก็ออก4
ครับ
โมงแรงพุ่นละแต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน
อืมครับผม
พ่อหัวตั้งแต่มาตะทุละพุ่นเรื่องหัวเจ้าเอาออก
ครับ 6 โมง
4 โมงแลงพ่อออกมาลามมาเดินมาหยัง
ครับ ครับ
พ่อบ่ได้ออกทุกวัน บ่ได้ออกอันประจำ
ครับผม ที่นี่เอาเขาคอก
คือเรื่องยังไง
นะครับเอาเขาคอกนี่ แล้วก็ให้นอนเล่นบ่ครับนี่
ล้างน้ำ
ล้างน้ำ
อาบน้ำอาบในให้น้ำ
อาบน้ำอาบน้ำให้ในให้นะครับแล้วก็นอน
ให้น้ำ ไปนอน
แล้วก็นอนได้ให้อาหารอีกบ่ครับช่วงนอนนี่
ให้นี่ก็ที่เอาใส่ห้างให้
ช่วงนอนก็เอาใส่ห้างไว้ให้
นี่นะตอนที่เข้าไปนี่นะคือเขาเอามากินนี่ก็คือบ่อิ่มมันเอาไปบ่อิ่มเขาก็ให้อาหารไว้จักหน่อย
อ๋อครับผม ครับ ครับ
นี่อาหารหญ้านี่ไหม
ครับ
อาหารหญ้าเนี่ยที่เกี่ยวมาไว้
ครับผม ที่นี่นอกจาก แล้วก็ให้เพิ่นนอนเพิ่นพักผ่อนพ่อก็ปิดคอกเนาะแล้วก็
ปิดคอก
เขาก็กลับ
2 โมงเช้าแล้วเจอกัน
2 โมงเช้าเจอกันของมือใหม่นะครับผมที่นี่คอกของพ่อนี่มีการนอกจากให้ฟางแห้งให้หญ้าสดแล้วมีอาหารเสริมอย่างอื่นบ่ครับ
บ่
เป็นเลี้ยงทำเป็นบ้าน
เรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดา
เลี้ยงธรรมดาทั่วไปนะครับผม
ของพ่อ บ่มีหัวอาหารบ่มีห้ำ
ครับผม
เรื่องธรรมดา
ครับเดี๋ยวผมแนะนำตัวกันเนาะเป็นไผคือจังมาถาม มาสัมภาษณ์พ่อนะครับตอนนี้ผมกำลังถ่ายนะครับถ่ายทำควายอยู่ ผมมาจากช่องอึดเวียก Channel ครับผมก็มาหาถ่ายทำ
ว่าบ่ อ๋อ
<laughs> ครับผมถ่ายทำควายบ้านๆหรือว่าเป็น ช่องทางหนึ่งให้เกษตรกรนะครับ
เออ
กับเกษตรกรนำกัน
อืม
ได้ เชื่อมโยงกันนะครับเชื่อมโยงกันก็คือต้องการควายนะครับ
อืม
ควายอีสานควายบ้านนะครับแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับในราคาที่ เหมาะสมสมมาพอควรนะครับผม
อืม
ก็ เลยออกมา
ครับ
นะครับก็เลยออกมาถามพ่อนะครับแล้วก็วิธีการเลี้ยงดูบางที่นะครับคนเบิงนะครับก็จะมี
อืม
คนเบิงอยู่ต่างประเทศแน่ก็อยู่ในประเทศแน่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นในประเทศไทยนะครับผมเบิงนะครับ
ครับ
บางคนอยากหันมาเลี้ยงควายนะครับผม
อืม
ก็อยากได้รู้วิธีการเลี้ยงดูของแต่ละคอกนะครับเพราะว่าบ่คือกัน
แต่ละคอกมันบ่คือกัน
แม่นครับผม ครับ
ของพ่อนี่เลี้ยงง่ายๆ
ครับ ครับ
บางคนเขาเจ้าคอกอื่นเขาเจ้าก็ไปเลี้ยงเบิดมือ
ครับ
บ่มีเวลาพักผ่อนไปเขาเจ้ามีเวลาพ่อบ่มีเวลา
ไปเรื่อยๆครับผม ของพ่อก็สิส่วนใหญ่ก็เอาไว้ในคอกแล้วก็เกี่ยวหญ้ามาไว้ให้เนาะ
ส่วนใหญ่ไว้นะครับ เกี่ยวหญ้าไว้ให้กับเฟื่องฟางนี่คือมันเบิดพ่ออัดไปแล้วมันเบิดพ่อก็เลยได้เกี่ยวหญ้า
ครับ ครับผม ครับ
ได้เกี่ยวหญ้าได้ตัดหญ้า
ครับผม ครับ
เขาก็ปลูกหญ้าไว้นี่ท่านแล้วพ่อก็ปลูกไว้หญ้ากับเดินหน้าบ้านปลูกหญ้าแล้วก็ใส่เครื่องตัด
ครับ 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 ครับ
มาแล้วก็มาหอบให้แค่นั้นล่ะพ่อบ่เลี้ยงยากคือหมู่
ครับ ครับ คันมีเกษตรกรเพิ่นสนใจมาเด้นี่พ่อเพิ่นอยากได้แบ่งปันไปเลี้ยง
ครับ เออ
ว่าจั่งใดครับ
เอาได้คือกันแต่ตกลงกันราคากัน
ค่อย มาตกลงราคาคุยกันนะครับผม
คุยกัน
อ่า
ที่แรกพ่อก็ว่าสิเก็บไว้ขยายพันธุ์
ครับ ครับ
นั่นละ
ครับ
สิเก็บไว้ขยายพันธุ์แม่นี่ทับแม่นี่ใหญ่ขึ้นมาทับลูกออกมา
ครับ ครับ ครับ
ก็สิได้ขยายพันธุ์จาก นั่นก่อนก็ยังสิปล่อย
ครับ ครับ
แรกก็ได้ แม่นมีต้องการก็ว่ากันไปตามนั่นขยาย
ครับ
งัวคือกัน
ครับ
โคก็คือกันพ่อกับปันพี่ปันน้องไว้เลี้ยงหลาย
ครับ ครับผม พ่อมีเบอร์โทรศัพท์บ่
088
088
318
318
8433
8433นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ผมโทรคุยสอบถามราคาเดี๋ยว แจ้งราคาหรือว่าเปิดราคาไว้คร่าวๆนะครับ ผมสาม โคมนี่ครับสามโตนี่ครับ ผม ที่ว่าราคาไว้หลายปานใดครับ
ประมาณ120,000นี่ละ
ประมาณ120,000นะครับ ผมต่อรองกัน ได้อีก
เพราะว่า
ครับผม
ข่าวๆมันเนาะ
คร่าวๆครับผมคร่าวๆกันนะครับ
ข่าว120,000
ครับ ครับผมสำหรับคลิปนะครับการ ตามหาควายนะครับ การตามหาควายงามนะครับ หรือว่าควาย
ไว้บนบ้าน
ควายบ่พื้นบ้านหรือว่าควาย อีสาน
ควายอีสาน
ควายโบราณบ้านเฮานะครับ ผมก็ ฝากกดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผม หาถ่ายคลิปนะครับ เพื่อให้ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกนะครับ ผมตอนนี้นะครับ บ้านโพครับผมสถานที่ตรงนี้นะครับ บ้านโพโนนแดงนะครับตำบลปะโค อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอนะครับจบคลิปนะครับไว้เพียงส่ำนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผม ครับผมสวัสดีครับ